บางที่เนาะเอาไปบางที่บางฟาร์มหรือบางคอกแล้วกัน นะครับมันจะไม่อ้วนขนาดนี้นะครับถ้ามันอ้วนขนาดนี้คือมันจะต้องได้รับ พวกสารอาหารโปรตีนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อาหารข้นนะครับหรือว่าอาหารกระสอบเนาะที่เราต้องซื้อเข้ามาเพราะว่ามันจะเพิ่มโปรตีนแต่วัวของผมเนี่ยมันอ้วนได้โดยไม่ต้องใช้อาหารข้นหรือว่าอาหารบำรุงต่างๆเลยนะครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับวัวไร่ไปนา Channel นะครับเกษตรมือใหม่ใครๆก็ทำได้เนาะวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเลี้ยงวัวให้อ้วนนะครับให้อ้วนโดยเราไม่ต้องพึ่งพวกโปรตีน อาหารเสริมเป็นกระสอบนะครับหรืออาหารข้นเนาะหรือว่าเป็นพวกอาหารต่างๆที่เราจะต้องซื้อนำเข้ามาเพื่อมาเลี้ยงวัวเรานะครับเราจะไม่พึ่งพาปัจจัยภายนอกแต่จะทำให้วัวเราอ้วนนะครับ ไปดูกันนะครับก่อนไปติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหัวไร่ไปนา Channel ด้วยนะครับไปกันเลย ตัวนี้ลูก CY 096นะครับลูกเจ้ามด X เนาะมาดูว่ามันอ้วนแบบไหนนะครับปกติวัว5เดือนเนี่ย วัว5เดือนเนี่ยมันจะ บางที่เนาะเอาไปบางที่บางฟาร์มหรือบางคอกแล้วกัน นะครับมันจะไม่อ้วนขนาดนี้นะครับถ้ามันอ้วนขนาดนี้คือมันจะต้องได้รับ พวกสารอาหารโปรตีนเพิ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก อาหารข้นนะครับหรือว่าอาหารกระสอบเนาะที่เราต้องซื้อเข้ามาเพราะว่ามันจะเพิ่มโปรตีนแต่วัวของผมเนี่ยมันอ้วนได้โดยไม่ต้องใช้อาหารข้นหรือว่าอาหารบำรุงต่างๆเลยนะครับ มันต่างบำรุงต่างๆเลยนะครับมาดูตัวแม่นะครับ นี่เห็นไหมครับแม่ เนี่ยแม่ก็คือแม่ไม่ได้ท้องนะครับสังเกตดูว่าแม่ไม่ได้ท้องนะครับแต่ก็อ้วนนะครับเนื้อหนังนะครับ เนื้อหนัง แล้วก็กินเก่ง5เดือนยังให้น้ำนมลูก แบบสบายๆและเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นไหมนี่ มาดูว่าอย่างอ้วนนะครับมาดูลูกแล้วกัน ลูกเนี่ย เรียกว่าวางถาดข้าวได้เป็นถาดนะครับดูหลังดูแผ่นหลังนะครับมาดูแผ่นหลัง นี่นะครับอ้วนมากนะครับ CY096 ตัวนี้นะครับอ้วนมากแล้วก็เนื้อหนังมาเต็มนะครับย่นๆแบบนี้เลย นะครับ เคล็ดลับของที่นี่ก็คือนะครับเอาตั้งแต่เอามาเลี้ยงแล้ว3เดือนนะครับ ฟางเนี่ยนะครับเนี่ยฟางผมเอามาแค่10ก้อนนะครับ ผ่านไป3เดือนก็ยังเหลืออยู่แค่นี้นะครับเหลือประมาณ5ก้อนนะครับหายไป5ก้อนแล้วนะครับ หลักๆเลยผมจะใช้หญ้านะครับหญ้าหวานนะครับหญ้าหวายแล้วก็หญ้าหวานนะครับ2ตัวนะครับเพื่อเป็นแหล่งอาหารของเขานะครับ ก็จะมีต้นกล้วยบ้างนะครับต้นกล้วยมีผักบุ้ง เนาะมีผักกระเฉดนะครับผักกระถิน ก็แล้วแต่แต่ละที่เขามีอะไรก็ให้มันได้นะครับแต่อย่าให้เขาขาดหญ้าโดยเด็ดขาดนะครับ หญ้ากับฟางสำคัญมากนะครับแล้วก็วัวคุณก็จะอ้วนเหมือนอย่างที่เป็นวัวผมเลยนะครับก็จะอ้วนแบบนี้ไม่เคยให้อาหารข้นหรือว่าให้อาหารที่เป็นกระสอบ ที่ต้องไปซื้อนำเข้ามาเลยนะครับผมไม่เคยให้วัวนะครับแต่วัวผมสามารถอ้วนได้เนื่องจากว่า ผมมีหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยหญ้านะครับทั้งหญ้าหวานก็ให้โปรตีนสูงตามคลิปที่ผมเคยได้ทำไว้แล้วนะครับว่ามีโปรตีนเท่าไหร่นะครับหรือหญ้าหวายนะครับ ก็มีโปรตีนนะครับเขาก็จะกินอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะกินแบบนี้ ไปเรื่อยๆ แทบจะไม่แตะฟางที่อยู่ตรงนู้นเลยนะครับแทบจะไม่แตะฟางที่อยู่ตรงนู้นเลยเขาจะกินเฉพาะหญ้านะครับจะกินเฉพาะหญ้า กินกลางวันกลางคืนดึกๆดื่นๆก็กินนะครับคือเขาก็เลยทำให้ตัวเขาอ้วนนะครับอ้วนแบบนี้เลยนะครับอ้วนให้ดูชัดๆเลย อ้วนไหมล่ะครับไม่เห็นกระดูกเลยนะครับนี่เลยนะครับ ทายาทไอมอนเอ็กนะครับ CY096 เลี้ยงแบบไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอกนะครับเน้นหญ้ากับฟางเป็นหลักนะครับ ขอให้หญ้ามีหญ้าหวานที่เป็นโปรตีนสูงนะครับมันก็สามารถทดแทน อาหารเสริมพวกนั้นได้เพราะว่าอาหารเสริมที่ เราซื้อมาเนี่ยนะครับมันก็คือทำโปรตีนให้เท่ากับหญ้านั่นเองนะครับ 10-20% นะครับแต่หญ้าหวานมันก็มีโปรตีนสูงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะหญ้าต่างๆเน้นก็คือห้ามรางขาดหญ้านั่นเองนะครับมันก็จะอ้วนแบบนี้เลยเนาะ ก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับจะเป็น EP เกี่ยวกับอะไรนะครับกับหัวไร่ไปนา Channel เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม WasanNoy วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย